วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการปรับโช้ค YSS กันนะครับว่าจะมีวิธีการปรับกันยังไง และการปรับแต่ละอย่างส่งผลอะไร และมีวิธีการนับยังไง เดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยครับ และขั้นแรกนะครับก่อนที่เราจะปรับนะครับเราก็จะต้องมาดูกันก่อนว่าโช้คของเรามีการปรับได้ทั้งหมดกี่จุดนะครับโช้คทั่วไปในตลาดนะครับก็จะมีการปรับอยู่ประมาณ 3 อย่างครับก็จะเป็นในส่วนของ Spring Preload Rebound และ Compression ครับซึ่ง 3 อย่างนี้นะครับจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป และสามารถปรับได้ตามน้ำหนักการใช้งานครับและวันนี้ครับโช้คที่ผมเลือกมาสอนปรับนะครับก็จะมีโช้ครุ่น YSS GTX นะครับของ Click 160 และของ Honda Giorno นั่นเองครับที่จะเอามาให้ดูในตำแหน่งการปรับแล้วก็ตำแหน่งการวัดนะครับของโช้คที่เป็น sub tank ด้านบนและ sub tank ด้านล่างครับและอย่างแรกครับก็จะเริ่มต้นกันที่สปริง preload ครับอย่างในโช้คทั่วไปในตลาดบ้านเรานะครับก็จะมีการปรับอยู่ 2 แบบ ก็คือการปรับสปริง preload แบบขั้นบันได และการปรับสปริง preload แบบเกลียวครับอย่างโช้ครุ่นนี้นะครับก็จะเป็นการปรับสปริง preload แบบเกลียว วิธีการปรับโช้คนะครับเราก็จะต้องทำการวัดสปริง preload ก่อนที่จะปรับ โดยที่การวัดสปริง preload นะครับคือการวัดค่าความสูงเดิมของสปริงที่มีการสกรีนอยู่บนสปริงแล้วครับลบด้วยความสูงปัจจุบัน วิธีการวัดนะครับเราก็สามารถดึงตลับเมตรลงมาได้เลยครับวัดความสูงณปัจจุบันได้ค่าเท่าไหร่ก็จดไว้ครับแล้วเราสามารถนำตัวความสูงเดิมของสปริงนะครับมาลบด้วยค่าที่เราวัดได้ ลบออกมาก็จะได้ค่าสปริง preload ครับโดยค่าสปริง preload นะครับยิ่งมากก็จะทำให้สปริงยิ่งแข็ง ยิ่งสามารถรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นครับโดยการปรับสปริง preload นะครับถ้าเราต้องการปรับเพิ่ม เราก็สามารถทำได้ด้วยการเอาตัวหกเหลี่ยมเบอร์3นะครับที่แถมมาในกล่องโช้ค YSS นะครับคลายเกลียวตัวหนอนออกมานะครับหลังจากที่คลายเกลียวตัวหนอนออกมาแล้วนะครับเราก็ใช้ประแจตัวปรับ preload นะครับหมุนไปในทิศทางที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการให้โช้คแข็งขึ้น เราก็สามารถหมุนเร่งสปริงลงไปได้เลยครับโดยการหมุนเร่งเข้าไปนะครับผมแนะนำว่าลองหมุนปรับใช้ดูทีละ1มิลลิเมตรดูได้เลยครับพอเราหมุนลงไปได้ตามความต้องการของเราแล้วนะครับเราก็จะต้องทำการล็อกเกลียวตัวหนอนกลับคืนครับหลังจากล็อกเกลียวตัวหนอนเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เสร็จสิ้นกับการปรับสปริง preload เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้เราก็สามารถไปวัดค่า sag ได้เลยว่าถูกต้องตามที่เราต้องการหรือเปล่าครับต่อมานะครับตัวปุ่มที่ด้านล่างที่เป็นปุ่มเอาไว้หมุนได้นะครับจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ปรับ rebound ครับส่วนถ้าเป็นโช้คที่ sub tank อยู่ด้านล่างนะครับตัวปรับ rebound จะอยู่ด้านบนนะครับและวิธีการปรับ rebound นะครับก็คือการปรับความหนืดหรือว่าความหน่วงในการคืนตัวของโช้คนั่นเองนะครับการทำงานของตัวปรับ rebound นะครับคือการหมุนปิดหรือเปิดรูน้ำมันนะครับทำให้น้ำมันเนี่ยไหลได้เร็วหรือช้านะครับอยู่ที่จำนวนคลิกที่เราเปิดเลย โดยการนับคลิกนะครับให้เราหมุนไปทางตัว H หรือว่าหมุนไปทางขวา เพื่อที่จะเป็นการปิดวาล์วน้ำมัน และหลังจากนั้นถ้าคู่มือบอกว่าให้หมุนไป 15 คลิก หรือ 18 คลิกนะครับเราก็หมุนไปทาง S ตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยครับต่อมานะครับอย่างสุดท้ายก็คือการปรับ compression ครับโดยการปรับ compression นะครับก็คือการปรับความหนืดหรือว่าความหน่วงในการยุบตัวนั่นเองนะครับแต่ว่าการปรับ compression แนะนำให้ปรับหลังจากการปรับ rebound แล้วนะครับเพราะว่าจะปรับง่ายกว่าและปุ่มไม่ต้านมือจนเกินไปครับวิธีการปรับก็เหมือน rebound เลยครับหมุนไปทางขวาให้หมด หรือว่าหมุนไปทาง H ให้หมดก่อนนะครับและหลังจากนั้นค่อยหมุนกลับไปทาง S ตามจำนวนคลิกที่คู่มือบอกได้เลยครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับโช้คที่มี sub tank อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวปรับ compression เขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ สังเกตง่ายๆครับ ตัวปรับ compression จะอยู่บริเวณหน้าตัว sub tank เสมอครับ และความแตกต่างของการปรับทั้ง 3 อย่างนี้นะครับ ก็คือการปรับสปริง preload นะครับ จะช่วยในเรื่องของการเร่งสปริงเพื่อที่จะให้มีแรงต้านที่มากขึ้น ให้เหมาะกับน้ำหนักที่เราใช้งานครับ ส่วน rebound จะเป็นการปรับความหนืดในการคืนตัวของโช้ค ในจังหวะคืนตัว ถ้าเรารู้สึกว่าโช้คมีความกระด้างมากจนเกินไป เราก็สามารถปรับหมุนไปทาง S ให้มากยิ่งขึ้นได้เลยครับ ให้โช้คคืนตัวเร็วขึ้น แต่ถ้าคืนตัวเร็วเกินไปนะครับ โช้คก็จะมีอาการโยน หรือว่าไม่เกาะโค้งนั่นเองครับ และในส่วนของ compression ก็คือการยุบตัวครับ ถ้าโช้คยุบตัวช้าเกินไปจะได้ความรู้สึกที่กระด้างครับ แต่ถ้ายุบตัวเร็วเกินไปก็จะได้ความรู้สึกย้วยขับไม่สบายครับ และในการปรับโช้คครับไม่ว่าจะเป็นสปริง preload rebound หรือว่า compression นะครับ เราสามารถปรับบวกลบจาก guideline ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่า guideline บอกว่า 15 คลิก เราก็ต้องปรับ 15 คลิกนะ เราสามารถปรับบวกลบจากที่ guideline บอกได้นะครับ อยู่ที่ความต้องการของเรา และสไตล์การขับขี่ของเราครับ และถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันมาด้วยนะครับ และใครอยากจะดูคลิปอะไรต่อไป หรืออยากจะให้มาสอนวิธีการปรับโช้คแบบไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ